เห็ดปวกครับผม โอ้ พี่ พี่ พี่น้องพี่ มาตรฐานเมื่อวานนี่ ครับ ว้าว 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 หาบ่ได้งานนี่ ได้เจอ เอาละครับพี่น้อง พี่น้อง นี่ ของจริงครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้ย แตกครับ จิ้มงัด จิ้มงัด จิ้มงัดพี่น้อง งัดแล้วก็จิ้ม นี่ครับเห็ดปวกครับผมนี่ โอ้ย พี่ พี่ พี่น้องพี่ มาตรฐานเมื่อวานนี่ โอ้ นี่ครับ ว้าว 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 จะหาบ่ได้งานนี่ นี่ครับ โอ้ บ่ได้ขุดเอาเนาะ
จิ้มมันจะ ปวกมันจะบ่แตก
เดี๋ยวได้เที่ยวครับ ครับผมพี่น้อง โอ้ย นี่ มามาตรฐานนี่พี่น้อง <laughs> พี่ โอ้ย พี่ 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 พี่น้องพี่ เห็ดปวกนี่นี่ครับนี่ โอ้ย บาน จังไม่เงี้ยงเลย จังไม่เงี้ยงเลย
ดอกใหญ่อยู่ครับ
อุ้ย ครับ ครับ นี่พี่น้อง โอ้ โอ้ เบิดเลยพี่น้องนี่ โอ้ย เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก มาครับ มา มา มาเด้อ ขี้โยขี้ เคยขี้เด้อ สูตรโบราณพี่น้อง คันพ้อเห็ดเพิ่นว่าให้ว่าขี้ แม่ออกแม่เอิก ผู้หญิงผู้หญิง เพิ่นสิบ่กล้าเข้ามานะ เพิ่นว่าเฮาขี้เด้ มันได้เที่ย
กำลังขี้อยู่
ได้แค่เอาเห็ด นี่ครับ โบราณนี่สำคัญนี่พี่น้อง ผู้เฒ่าโบราณ โอ้ย ขี้มันยังไงดิ นี่ครับเอามันจังบ่ปวกมันยังบ่แตกครับ ถือตีนบ่ดอกนี่ <laughs> ดอกนี่ไหม
แม่น เหรียญอยู่ ว่าเห็ดมันโหเนาะ
เดี๋ยวพี่น้อง มีดจะ เสียบไม่เสียบ นี่ครับ โอ้ยพี่น้องพี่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  มองป่านี่จะบอกว่า
เอาโคนถึงเขาตัวเขาไปซ่อมประจำเขาเจ้าเอาละวัน ถ้าไปเลาะหาต่อไหล ยามเช้าก็บ่ออกนี่
โอ้เดี๋ยวเสียมมา มีดมันได้บ่เลิกที่ขามันบ่งามเลย
โอ้ย ไปขูดแหย่ซื่อเว้ย
ว่าจังบ่ โอ้ คือบ่ถือพี่น้องสั่นนะพี่น้องโอ้ย แน่ คันแม่เฒ่าผมเก็บแล้วทีเดียว
จีบงัดจีบงัดมันเนาะ
เสียมตุบตุบตุบ
ยุ้มมัน
ยุ้ม ว่าน้ำ นี่ครับเฮาใจเย็นพี่น้อง มาเด้อขี่เด้อ โอ้ครับพี่น้อง กำลังแข็งงาม
นี่แข็งเสีย
เป็นกี่แข็ง นี่ มาทาน เอาปัวกินอยู่
มันได้ไปใส่ของน้ำ วางเถอะเดี๋ยว
เขาขึ้นมาอยู่บ่ทาง
ว่าเขาจะขึ้นมาอยู่ว่า จะเอาอยู่ปล่อยคู่สาเก่า
ข้าไปหาแต่ตัว ลบมาเฮ็ดเฮ็ดปวกติ
ช่วงเช้าก็เกิดเด่น
โอ้ เพิ่นบ่ให้กอง โบราณว่าอย่าให้กองครับ เก็บเห็ด <coughs> ผู้เฒ่าว่า
เอาเปรียบหมู่ หมู่เก็บใส่กระต่ายเขาเก็บของ
เพิ่นว่าอย่ากอง อย่ากอง เพิ่นว่า บ่ได้แต่มันย่านหมู่ ย่านได้หลายกว่าหมู่ <laughs> อย่ากอง มันกอง มันบ่เกิด เพิ่นว่า หายเด้พี่น้อง อย่ากอง อย่ากอง ผมไปเก็บเถื่อ ห่วย บ่กองไอ้นี่ กองมันเร็วเนาะพี่น้อง เอาใส่ตา <laughs> ห่วย ผมว่า ก็ว่าแนวนะ นี่ครับเห็ดปวกอีดีเลยพี่น้องนี่พี่น้องนี่ นี่
ดอกก็ดีครับ
โอ้ แม่เฒ่าว่ามาบุขุดเอาดูเด่น
โอ้ย
นี่ครับนี่พี่น้องบ่จำนี่ โอ้ยครับดอกนี่ เจ้าได้ เอาเต็มสโตกเลย หอมห้วยหัวยางก็มา นี่ครับ จังไม่ยัง นี่ ตั้งคุณรอคุณ
แกงเลย ก็เลยยังตัดมาสิออกมา
เอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวจังรุ่นน้ำกันครับผมเอาก่อนบาน มันสิแจ้งก่อนเดี๋ยวเขาเจ้าสิมาครับ
กูมา
เดี๋ยวไปข้างหลัง
ไปหาโฟนก่อนให้ตัดลัด
นี่ครับพี่น้อง ใส่เข่งครับใส่เข่ง นี่ครับ เดี๋ยวไปรุ่นกันพี่น้องเฝ้าก่อน มันสิแจ้งแล้วเขาเจ้าสิมาครับผมนี่ตาหนึ่งครับ โอเคครับผมพี่น้องแจ้งแล้วนะครับ เสียงกองเสียงยังก็ขึ้นแล้วนะครับ พี่น้องนี่ วันนี้เลาะเล่นกินมาพาหาเห็ดปวกนะครับ พี่น้องก็ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศน้ำกันนะครับตอนนี้เขาก็แจ้งนะครับเข้ามาแต่ตี 4นะพี่น้อง
ว้าว
ครับ พอแล้วครับ โอ้เสียดายเด้พี่น้องคือบ่หมู่ใหญ่เด้เนาะ ครับผมนี่ เดี๋ยวเราต้องคอยหาแล้วครับ มาผู้เดียวครับบานนี่ โอ้บานครับ คุณครับผม โอ้นี่ครับแต่กับบานแข็งพี่น้องได้อยู่ นี่ครับนี่ ดอกเซอร์เวอร์เกอร์เลย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ กินเอาเลยนะครับ นี่ครับ จิ้มเอานะครับพี่น้องอย่าขุดนะครับในการหาเห็ดนะครับเพราะว่ามันออกอีกนะครับ โอ้ยแตกครับ นี่ครับขาแข็งๆ นี่ครับ หาไปเรื่อยครับผม พี่น้องพี่ ปูดปูดปูดขึ้นไปพุ่นนะครับ บ่ลามบ่ อ๋อ ครับ สมานพี่น้อง นี่ครับ กำลังปูนี่ นี่พี่น้อง โอ้ มาทานนี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย พี่น้องเบิ่งดอกพี่ นี่นะครับ ความสุขในการหาเห็ดนะครับพี่น้อง คือตอนพ้อนะครับ นี่ครับ ดอกนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมมาตามมาใหม่พี่น้อง เดี๋ยวจะแยกฝั่งนะครับ นะครับ โอ้ บ่แม่นเห็ดปวกตาบพี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่ พี่ โอ้ มาทาน นี่ครับ เอาลงคนละมุมครับผม ย่านคมพี่น้อง คอยนะครับ โอ้ย พี่น้อง นี่ครับ นี่จะดอกยังไงครับ เห็ดภูเขาครับ บ่แม่นเห็ดทุ่งนานะครับ นี่จะดอกใหญ่แน่ นี่ครับ ทางลุ่มก็มี นี่ดอกนี้ต้นพี่น้อง เนี่ย นี่ครับ คักคัก นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เพียดอกนะ เพีย นี่ต้นบานครับผม นี่ครับ บานพี่น้อง ดอกนี่ นี่ครับ โอ้ย จีปนพี่น้องดอกนี่ บานแข็งนะครับนี่ โอเคครับผม เหลือสองดอกพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ สิพ้อหมู่ใหญ่บ่ วาสนาผู้ขาพี่น้องพ้อแต่ดอกบานครับ นี่ครับ โอ้ เสียดายเลย โอ้ นี่ครับ ว่าแต่ดอกบานพี่น้อง วาสนาผู้ข้า พ้อแต่ดอกบาน นี่ครับ ครับ เห็นอยู่ดอกบานมัน นี่ครับพี่น้อง โอ้ เอาครับผม เดี๋ยวจะเก็บมันบ่งามครับพี่ แต่ว่าลามขึ้นมาพี่น้อง บานบานพี่ พี่ พี่ เต็มเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เอาดิตาย แข็งอยู่ครับ เอา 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 นี่เลยมาได้ไว้ก็ได้ โอ้ย พี่ครับ แข็งอยู่ นายคนเด้ คือบ่เห็นเด้ ตอนเป็นสาวเด้
พ้อกันยามเฒ่า
พ้อกันบาดเฒ่านี่แหละเนาะเฮานี่ โทนขี้หิน นี่ครับพี่น้อง โอ้ เห็ดปวกให้มาดอกใหญ่ เห็ดปวกทั้งภูครับพี่ พี่ โอ้ย แม่เฒ่าถืกใจคักแล้วบาด ไปอีกเด้อ มื้ออื่นแล้วว่าเด้อ ครับ
วันเห็ดปวกตาบ
เนาะ โหดแท้
คือดอกบานใหญ่ครับ พอตอนจูมนี่เนาะ
ได้อยู่หั่นหมู่หน่อยนึงหั่น บานคือกัน อยู่ใต้กุดเพิ่นน่ะ
หวานบ่ออก
โอ้ย มันออกแต่หวานเพิ่นเห็ด
ส่วนเขาลงมาก็บ่เห็น
มันโผล่บายเด่น
ส่วนบายไปลงมาอีหลีอยู่
ครับ มันโผล่บาย โอ้ย ถ้าจันได้บ่งามเลย พี่น้องเอ้ย เหลือตาบาด ว่าตำจมูกนี่แม่ว่าย่างขึ้นมา ย่างเป็นขาวๆอยู่บาด โอ้ย พอไม่งามงามควรบิน วาสนากาบังบ่ได้ย่างหน้าโต้มพี่น้อง ครับ วิธีเก็บเห็ดเฮาอย่าไปขุดพี่น้อง โอ้ย พี่น้องดอกแม่ แน่ นี่ครับ โอ้ย มีตัวจุ่มขะหน่อยแน่ บ่มีคือเก่า ข้าตะกี้ฝ่ายบ่ผู้อยู่เห็ดนี่
ยังวะ
โอ้ เจ็บแล้วล่ะพี่น้อง มาเก็บซอยผมเนี่ย นี่ครับ โอ้ย ดอกแข็งเลยพี่น้อง โอ้ย ดอกเบิ่งใส่หน้าครับผม เห็ดปวกภูเขาพี่น้อง เฮ้ย ถ่ายไปนะครับทางผม พี่ โอ้ย พี่ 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 ตัวพี่ พี่ พี่ ผมว่ามันเห็ดผีเบื่อเด้พี่น้อง แนมมานะครับ มาได้แท้ปวกล้วนๆนี่ครับ อ่ะ ก็สิได้จูมงามๆเนี่ยวะ ไข่ตัวยังพออยู่ ขันบ่บ้านก็สิเห็นบุล่ะเนาะ มันอยู่ขัดอยู่
ถือแสงไฟอยู่น้อยเดียว
นี่ครับ
เป็นตะพดน้อยเดียว
หมูใหญ่เตอเด้อพี่น้อง โอ้ยจูมมัน
ดูหมดไป
จูมห้างปั่นพี่น้องมีแต่หัวหมารวมตุบเลยสิ โอ้ เอาครับพอละเดี๋ยวไปลุ่นพี่น้องตอนสรุปเตรียมนะครับพี่ โอ้เอาเก็บบนเบิดง่ายดอกมาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บน้ำกันครับผม โอเคครับผมพี่น้องฮอดบ้านนะครับเกือบเต็มตานะครับนี่ กระตาใหญ่นะครับประมาณ 4-5 โลได้อยู่นะครับเพราะว่ามันมีดอกจูมนำนะครับข้างล่างนะครับมื้อนี้เราเล่นกินกับภาพหาบรรยากาศในการเก็บเห็ดปวกอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมเราเล่นกินขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับบรรยากาศหาอยู่หากิน การเป็นอยู่อีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราเล่นกินนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ ชูมีไงพี่น้องนี่ อุ้ย มาตรฐาน